เจอกันยามเย็นพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ 24 เนาะ 24 สิงหาคม ก็ข่าวว่าพายุจะเข้า คาจิกิ <laughs> ก็ไม่รู้ยังไงนี่ ตอนนี้ก็มาก็มาโลดเนาะ เพราะว่านี่น้ำแห้งพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย หญ้าก็ขึ้นเต็มหมดพี่นะ น้ำแห้งหมดแล้ว เบิ่ง ไม่มีน้ำเลยพี่น้องเอ้ย นี่ คาจิกิมาโลดพี่น้อง มาโลด กลัวแต่ไม่มานี่แหละนี่ โอ้ย นี่ นี่ หลังจากที่ผมตัดไป ที่ผมลงคลิปให้พี่น้องดูแหละ วันที่ 2 นะ วันที่ 1 เนาะ วันที่ 1 วันที่ 2 สิงหาเนาะ เนี่ย หลังจากที่ตัดไป ตอนนี้ก็ เห็นบ่ เห็นร่องรอยของการตัดบ่พี่น้องนี่ คือตัดแล้วก็ใส่ปุ๋ย แล้วทีนี้ใส่ปุ๋ยได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง หลังจากนั้นมาก็น้ำแห้งนี่ เห็นบ่ มีแต่หญ้าบัดนี้ มีแต่หญ้าขึ้น คือดูแบบนี้เหมือนจะหญ้าไม่ค่อยเยอะนะพี่น้องนะ แต่คือถ้าดู เขาเรียกว่าหน้างานจริงๆ มันสิหลายพี่น้อง โดยเฉพาะหญ้าตัวนี้ นี่ เนี่ย หญ้าไอ้เนี่ย ไอ้หนวดปลาดุกเนี่ย โอ้ย หลายคัก โอ้ หลายขนาด เดี๋ยว ถ้ามันมีน้ำก็เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวจะขังน้ำดูว่ามันจะยังไงนี่ เดี๋ยวค่อยๆ ปรับแก้ไปเนาะ คือปีนี้นี่เป็นปีที่เฮ็ดนายากแน่พี่น้อง ฝนดีแต่หัวปี ดีแต่หัวปี แล้วช่วงกลางปีนี่บ่ตกเลยพี่น้อง ตกมาอยู่แต่ว่าตกบ่แฮง ตกไม่แรง ไม่พอจะได้น้ำนี่ หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วนี่ โอ้ย นี่ ผมตัดก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้ใส่ปุ๋ยไปรอบหนึ่งแล้วนั่นนี่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ใส่หลาย ใส่บางๆ ไป ใส่โรยๆ ไป เพราะว่าคือต้นข้าวมันสมบูรณ์อยู่พี่น้อง ต้นข้าวมันสมบูรณ์อยู่ ผมก็เลยไม่ได้ใส่เยอะเท่าไหร่ แล้วอีกอย่างนี่มันเป็นนาใกล้บ้านพี่น้อง นาใกล้บ้าน โดยส่วนมากแล้วนี่นาใกล้บ้านนี่มัน เขาเรียกว่าน้ำปุ๋ย น้ำหมู่บ้านสำมะปิอะไรพี่น้อง มันไหลลงมา พอมันไหลลงมานี่เราก็ไม่ค่อยเปลืองปุ๋ยสักเท่าไหร่ นี่คือนาแปลงนี้นี่ ตรงนี้เป็นนา 4 ไร่พี่น้อง 4 ไร่ ไม่ค่อยเปลืองปุ๋ยเท่าไหร่ ช่วงที่ ไอ้สมัยที่ผมเฮ็ดนาดำ สมัยที่ผมทำนาดำนี่ ใส่ปุ๋ยแค่กระสอบเดียวพี่น้อง กระสอบเดียว บางปีก็ครึ่งกระสอบ เพราะว่ามัน คือมันงามพี่น้อง มันงาม มันงาม มันดีนั่นแหละ แล้วทีนี้เฮาก็เป็นการประหยัดปุ๋ยประหยัดต้นทุน เพราะว่าถ้าใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนี่มันก็คือว่าแล้วเนาะ เขาเอิ้น ไอ้คนแถวนี้เขาเรียกเอิ้นว่าไอ้นาตีนบ้าน นาตีนบ้าน มันงามเขาว่า ก็แม่นอยู่ดอกพี่น้อง แต่ปีนี้นี่ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พี่น้อง บ่ค่อยงามปานใด เพราะว่าน้ำมันแห้งช่วงกลางพี่น้อง ช่วงหัวปีนี่ฝนดีจนหว่านบ่อยากได้พู้นแหละ ที่ผมหว่าน ลงคลิปให้พี่น้องดูนะ หว่านเสร็จได้ประมาณ 3 วันมั้ง ฝนตกมาน้ำท่วมเบิดเลย พอน้ำท่วมนี่ คือข้าวมันสิบ่ค่อยอยากงอกพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่มันก็เลยแบบ มันงอกช้า พอข้าวมันงอกช้านี่ หญ้ามันแซงพี่น้อง หญ้ามันแซงข้าว แล้วมันก็เลยทำให้ข้าว ทั้งข้าวทั้งหญ้านี่ขึ้นพร้อมกันนี่ โอ้ย ถึงจะตัดก็มันก็กำจัดได้ไม่ค่อยดีปีนี้นี่ แล้วดันมาน้ำแห้งอีกเนาะ น้ำก็มาแห้งอีก โอ้ยว่ะ โอ้ย นี่เบิ่ง เดี๋ยวสิลงให้พี่น้องดู ฟางก็ยังย่อยไม่หมดเลยพี่น้องเอ้ย ฟางข้าวนี่เห็นบ่ เห็นบ่ ฟางก็ย่อยบ่ทันได้หมดเลยนี่ เพราะว่าน้ำมันแห้งก่อนพี่น้อง น้ำมันแห้งก่อน ตัดวันที่ 1 วันที่ 2 สิงหา วันนี้วันที่ 24 สิงหา ได้เกือบจะเดือนแล้ว ฟางยังไม่ย่อยเลย น้ำมันแห้งก่อน น้ำมันแห้งก่อน โอ้ยว่ะ จักสิแนวใดล่ะพี่น้องเอ้ย ปีนี้นี่ ถ้าน้ำบ่มาก็ ถ้าไอ้ อะไรนะ คาจิกิ ถ้าคาจิกิไม่มาก็ จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ มันไม่เหมือนปีที่แล้วนะ ปีนี้นี่ สำหรับไอ้มุกดาหาร ปีที่แล้วนี่ ที่ผมทำนาน่ะ เฮ็ดนาหว่านคือกันนั่นแหละ ที่ผมลงให้พี่น้องดู คือหว่านช่วงมิถุนา กรกฎานี่ กรกฎานี่น้ำมาต่อเนื่องเลย น้ำมาต่อเนื่อง ไม่มีทิ้งช่วงเลยปีที่แล้วนะ ไม่มีทิ้งช่วง แต่ว่าปีนี้นี่น้ำมาหัวปีพี่น้อง ช่วงไอ้มิถุนานี่น้ำมา แต่พอเข้าสิงหาปั๊บนะ คือมิถุนากรกฎานี่น้ำดี มิถุนากรกฎาน้ำดี คือตั้งแต่หว่าน ตั้งแต่พฤษภาเนี่ยฝนตกดีพี่น้อง พฤษภา มิถุนากรกฎานี่ฝนดีมากๆ เลย แต่พอเข้าสู่สิงหานี่ แบบ นี่แหละพี่น้อง แห้งแล้งเลย ไม่ตกอะ ตกอยู่ ตกแต่แบบตกมะหยองมะแหยงอะ มันทำให้ เขาเรียกว่ามันเลี้ยงหญ้า มันเลี้ยงหญ้า มันทำให้หญ้างามเนี่ย เนี่ย หญ้าพวกเนี้ย เห็นบ่ คือหญ้าพวกเนี้ย ถ้าน้ำมาเนี่ย ถ้าน้ำมาเนี่ย ขังน้ำให้ท่วมเลย นี่ ขังน้ำให้ท่วมเลย เดี๋ยวมันตายเองพี่น้อง แต่ถ้าน้ำไม่มาเนี่ยก็จนปัญญาอีกแหละ เพราะว่าคือถ้ามันแล้งไปเลยเนี่ย ก็ไม่รู้ว่ามันสิได้เกี่ยวบ่พี่น้อง แต่มันก็คงจะไม่เป็นอย่างนั้นอะเนาะ เพราะว่าข่าวก็บอกว่าคาจิกิ คาจิกิ มันสิมาบ่ไอ้คาจิกินี่ ถ้าจะมาก็ให้มาเด้อ เห็นข่าวๆ ก็บอกว่าจะเข้าคืนนี้ คืนนี้ คืนวันที่ 24 นี่แหละเนาะ 24 เห็นกรมอุตุเพิ่นออกมาประกาศนะ หลายช่องทางก็บอกว่าฝนมันสิเข้าว่าซั่น นี่ แห้งเบิดพี่น้อง มีแต่ปลาข่อนละว่าหม่องนี้ โอ้ย โอ้ย มีแต่ปลาซิวพี่น้อง ปลาซิวก็ปลาซิวเล็ก ไม่ใช่ปลาซิวใหญ่ โอ้ นี่แหละ เฮ็ดอาชีพชาวนาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันไม่แน่ไม่นอน อาชีพชาวนาบ่แน่บ่นอน ตัดข้าวแล้วอุตส่าห์ว่าจะได้ข้าวงามก็ได้ ฝนก็ดันมาแล้งอีก โอ้ยเนาะ เดี๋ยวรอดูรอชมกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง สำหรับไอ้แปลงนานี้เป็นของผมเอง ตัดวันที่ 1 สิงหา ตอนนี้ก็ได้ ฝนก็ยังไม่มา ก็ยังแล้งอยู่ ถ้าฝนมานี่ อันดับแรกนะพี่น้องนะ ผมจะขังน้ำก่อน ขังน้ำให้มันได้เยอะที่สุด ขังน้ำให้มันได้เยอะที่สุด เพื่ออะไร เพื่อเป็นการ เขาเรียกว่า ขังให้มันท่วมพวกหญ้าเล็กๆ พวกนี้แหละพี่น้อง ขังให้มันท่วม เนี่ย พวกหญ้าพวกนี้ที่มันยังไม่งอกดีเท่าไหร่นะพวกนี้ แต่พวกนี้นะ มาปุ๊บนะ ขังน้ำใส่นะ ตายเบิดเลยพี่น้อง แล้วก็รอดูว่าจะยังไง เดี๋ยวค่อยๆ แก้ไปเนาะ เพราะว่าเฮ็ดนามันบ่มีสูตรตายตัวพี่น้อง มันไม่มีสูตรตายตัว มันต้องปรับตามไอ้สถานการณ์ บางปีก็ฝนดีตลอด ก็สะดวกสบายง่ายไป แต่บางปีมันแบบนี้แหละ บางทีนี่ดีช่วงต้นปี ไปแล้งช่วงปลายปี บางปีนี่ดีช่วงปลายปี แต่ต้นปีแล้ง ก็เราก็ต้องปรับใช้ประยุกต์ มันมีเทคนิควิธีการ และก็ประสบการณ์ยืดหยุ่นเอาพี่น้องเอ้ย ยืดหยุ่นเอา ค่อยๆ แก้ไป นี่ อันนี้ก็น้ำแห้งเบิดนี่ โอ้ย โอ้ยเนาะ มาเถิด อยากมาก็ได้ คาจิกิเอ้ย โอ้ รออยู่เด้อ โอเคเนาะ ส่ำนี้ละ ประมาณนี้พี่น้อง ถ่ายให้ดู อัปเดตให้ดู เดี๋ยวเราดูรอชมว่าจะมีน้ำวันไหน โอเคครับผม